ตอนแรกลุงแมวว่าจะไม่ทำตัวโปรโมชั่นวิดีโอของ สิบสอง สิบสอง นะ เพราะลุงแมวก็อ่อมอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าด้วยโปรโมชั่นที่ออกมาตอนนี้ของร้านตินส์เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ทำไม่ได้นะ เพราะว่าราคามันดีมากนะครับ ก็อยากจะเอามาป้ายยากันนะ คือโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ สิบสอง สิบสอง บน Shopee เนี่ยเริ่มนะครับตอนเที่ยงคืนของคืนนี้นะครับไปจนถึงตีสองโปรโมชั่นที่ลุงแมวพูดนะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะมีเวลาแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับในการที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปกดนะ โดยที่โปรโมชั่นเป็นแบบนี้นะครับ ตัวโปรโมชั่นเครื่องเปล่านะครับ ตัว Nintendo Switch สอง ที่ลุงแมวถืออยู่ในมือแบบนี้เลยนะ ไม่มีเกมอะไรอยู่ในเครื่องนะครับ ผมเป็นเครื่องเปล่าแบบนี้นะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบหก บาทนะแต่ว่าความเด็ดนะของร้านตินส์เนี่ยนะครับ ถ้าซื้อที่ร้านตินส์ในคืนนี้ท่านผู้ชมจะได้รับพวงมาลัยแถมไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้ถุง shopping bag ของร้านตินส์ใหญ่ๆไปเลยฟรีๆนะ แล้วก็ไม่เท่านั้นนะครับผมมีอีก bundle หนึ่งที่รู้ไหมว่ามันน่าสนใจมากนะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทนะ จะเป็น bundle ตัว Switch สอง แบบนี้นะครับ แล้วก็บวกตัว Mario Kart World แถมไปในกล่องเลยนะครับ ผมได้ หนึ่ง เกมนะก็อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นซึ่งราคาดีและจริงๆเขามี step ขึ้นไปเรื่อยๆนะ คือถ้าเกิดท่านผู้ชมจ่ายนิดนึงก็จะได้พวกฟิล์มด้วยนะครับ ได้กระเป๋าด้วยได้อะไรเงี้ยก็ลองดูกันได้ แต่ลุงแมวว่าอันนี้ราคาดีมาก ใครสนใจนะครับ ดูที่ตรงตะกร้านะที่ลุงแมวปักไว้นะครับผม คืนนี้นะ สิบสอง สิบสอง ปี สองพันยี่สิบห้า เที่ยงคืนนะครับ ถึงตีสองเท่านั้น ราคาดีอย่าพลาดอย่าพลาดน่ากดมาก